สวัสดีครับคุณฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังวันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ 17 เดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2567 นะครับเราเจอกันเช่นเคยในช่วงบ่ายๆแบบนี้นะครับ วันนี้มีเรื่องราวที่จะเอามาฝากกันเหมือนเดิมเดี๋ยวช่วงแรกของรายการเนี่ยก็จะเป็นช่วงเล่าข่าวไปดูเรื่องของพายุ ลูกที่ 14 ซึ่งตอนนี้ก่อตัวแล้วนะครับแต่ว่าออนไลน์เนี่ยเขาบอกแล้วว่าเดี๋ยวจะเข้าประเทศไทย <laughs> เร็วอะไรขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวคุยกันกับคุณชวลิต จันทรรัตน์กรรมการบริษัททีมกรุ๊ปและผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำในช่วงเล่าข่าวนะครับส่วนอีกช่วงนึงจะเป็นช่วงเล่าเรียงครับวันนี้เรื่องของครอบครัวยุคใหม่จะยอมลงทุนเพื่อคุณภาพชีวิตของลูกนะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะอะไรพูดคุยกับ รองศาสตราจารย์นายแพทย์อดิศักดิ์ผลิตผลการพิมพ์ผู้อำนวยการสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัว มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับในช่วงเล่าเรียงครับ ธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียก Protect Plus Life ขออภัยครับเงินฝากเผื่อเรียก Protect Life Plus นะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่สามารถออมเงินแล้วก็ให้ได้รับการคุ้มครอง จากอุบัติเหตุไปด้วยนะครับโดยธนาคารออมสินจะให้วงเงินในการคุ้มครองเนี่ยสูง 20 เท่าสูงกว่า 20 เท่าของยอดเงินฝาก คงเหลือที่อยู่ในบัญชีนะครับแต่ว่าไม่เกิน 10 ล้านบาทนะครับ ถ้าเป็นกรณีของอุบัติเหตุจากรถจักรยานยนต์ก็จะให้วงเงินคุ้มครอง 20 เท่าของยอดเงินฝากคงเหลือเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าไม่เกิน 1 ล้านบาท ซึ่ง กรณีของรถจักรยานยนต์นั้นจะไม่คุ้มครองผู้ที่ใช้รถจักรยานยนต์ในการปฏิบัติงานเป็นประจำนะครับผู้ที่สนใจก็สามารถเปิดบัญชีเงินฝากเผื่อเรียก Protect Life Plus ได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับส่วนการฝากสามารถฝากขั้นต่ำได้ตั้งแต่1บาทขึ้นไปแล้วก็ไม่จำกัดวงเงินรับฝากนะครับอัตราดอกเบี้ยที่ได้รับจะอยู่ที่ร้อยละ 0.30 ต่อปีนะครับซึ่งอัตราดอกเบี้ยนั้นเมื่อได้รับดอกเบี้ยกลับมาแล้วเนี่ยไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดนะครับหมดเขตวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้ หรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับถ้าสนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ของ ธนาคารออมสินนะครับ www.gsb.or.th หรือจะติดต่อโดยตรงที่ GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 1115 หรือจะติดต่อที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศก็ได้เช่นกันนะครับ ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระเป๋าซึ่งสามารถเก็บอาหารแล้วก็เก็บความร้อนได้ด้วยนะครับจากธนาคารออมสินจำนวน1รางวัล เพียงแค่คุณผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามและส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับจะเป็นในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจ รายการเล่าสู่กันฟังมีคำว่ารายการอยู่ข้างหน้าด้วยนะครับรายการเล่าสู่กันฟังถ้าเป็น YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับส่วนจะเป็นใครนั้นทางรายการก็จะติดต่อกลับไปเองนะครับ และนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังได้ร่วมสนุกในเพจรายการเล่าสู่กันฟังอีกหนึ่งช่องทางนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจและก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนในคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียก Protect Life Plus นะครับซึ่งจะสามารถเป็น บัญชีเพื่อออมเงินก็ได้แล้วก็ยังจะได้รับ วงเงินในการคุ้มครองจากอุบัติเหตุนะครับ สูงสุด 20 เท่าของยอดเงินฝากที่คงเหลืออยู่ในบัญชีนะครับหมดเขตรับฝากวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้ ทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะครับเป็นเงินฝากเผื่อเรียก Protect Life Plus นะครับซึ่งสามารถเป็นบัญชีเงินออมก็ได้แล้วก็ยังได้รับวงเงินในการคุ้มครองกรณีเกิดอุบัติเหตุทั่วไปโดยจะมีมูลค่า ไม่เกิน 20 เท่าของยอดเงินคงฝากที่ยังเหลืออยู่ในบัญชีนะครับหมดเขตรับฝากวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้นะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถาม ถามคุณผู้ฟังครับว่า เงินฝากเผื่อเรียก Protect Life Plus นะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์การเงินของธนาคารออมสินซึ่งสามารถเป็นได้ทั้งเงินฝากแล้วก็วงเงินในการคุ้มครองอุบัติเหตุนะครับ โดยธนาคารจะให้วงเงินคุ้มครองไม่เกิน 20 เท่าของยอดเงินฝากในบัญชี แล้วก็จะต้องหรือไม่เกิน 1 ล้านบาทนะครับคำถามคือว่า เงินฝากเผื่อเรียก Protect Life Plus เนี่ยนะครับจะหมดเขตรับฝากเมื่อไหร่นะครับหมดเขตรับฝากเมื่อไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจ รายการเล่าสู่กันฟังถ้าเป็น YouTube ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเป็นวรรคเล่าสู่กันฟังแล้วก็ส่งคำตอบมาใน inbox ได้เลยนะครับ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ 30 พฤศจิกายน 2500วันที่ 16 กันยายนนะครับ 2567 นะครับเป็นผู้โชคดีจากจังหวัดปทุมธานีครับขอแสดงความยินดีกับคุณดารุณีสุขใจนะครับขอแสดงความยินดีด้วย เอาละครับช่วงนี้ก็ไปดูเรื่องราวของสภาวะอากาศกันนะครับเพราะว่ามีรายงานข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาเป็นประกาศ ฉบับที่1นะครับของพายุ depression ตอนนี้เป็น depression อยู่นะครับก่อตัวบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนแล้วก็คาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อน แล้วก็น่าจะขึ้นฝั่งเวียดนามประมาณสักวันที่ 20-21 กันยายนนี้นะครับนั่นแปลว่าจะทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักกับมีลมแรงช่วงวันที่ 20-23 กันยายนนี้ ขณะที่อิทธิพลจาก ร่องมรสุมแล้วก็มรสุมที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยเนี่ยมีกำลังแรงขึ้น เพราะฉะนั้นหลายจังหวัดนะครับรวมทั้งพื้นที่กทมแล้วก็ปริมณฑลเนี่ยจะมีฝนตกหนักช่วงวันที่ 17 ก็คือวันนี้จนถึงวันที่ 21 กันยายนนี้นะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณ ชวลิต ตันทรรัตน์นะครับกรรมการบริษัททีมกรุ๊ปและผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำตอนนี้อยู่ในสายครับสวัสดีครับคุณชวลิตครับ
สวัสดีครับคุณพิรพัฒน์ท่านผู้ฟังสวัสดีครับ
ครับ ดูจากทิศทางน่าจะเข้าไทยไหมฮะ
ก็เข้าบริเวณภาคอีสานตอนบนแล้วก็ภาคเหนือตอนบนครับ
ครับ
ครับก็จะเป็นบริเวณที่ น้ำเคยท่วมนะฮะน้ำเคยท่วมเมื่อสัปดาห์10
อ่าฮะ
วันที่ผ่านมานะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ยังท่วมอยู่ในภาคอีสานตอนบนที่อยู่ขอบน้ำโขงครับเพราะฉะนั้นก็จะมาเติมน้ำนะจะมาเติมน้ำในลำน้ำสาขานะครับในตัวลำน้ำโขง
อืม ครับ
คงจะทรงตัวอยู่ขนาดนี้นะครับคือกำลังลดลงนะแม่น้ำโขงนี่จะสูงสุดวันที่18นะครับก็วันพรุ่งนี้นะเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้อ่ะ
คนที่อยู่ริมแม่น้ำโขงนะตั้งแต่บึงกาฬนครพนมแล้วก็มุกดาหารเนี่ยครับก็ต้องไปดูนะครับว่าน้ำจะสูงกว่าวันนี้ประมาณ1ไม้บรรทัด1ฟุตนะฮะ 30 เซนติเมตรนะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่อยู่ในระดับนะที่อยู่ติดกับแม่น้ำโขงในที่ลุ่มต่ำและอยู่ในระดับที่เรียกว่าวันนี้นะยังไม่ท่วม
ครับ 1 ฟุตอ๋อ ครับ ฮะ
อีก30เซนติเมตรนี่ต้องโยกย้ายไปอยู่ที่สูงกว่านี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งสัตว์เลี้ยงของมีค่ารถยนต์นะ คนเจ็บคนป่วยเนี่ยครับเพราะว่ามันจะทรงตัวอยู่ในระดับวันพรุ่งนี้อีกเป็นสัปดาห์นะหมายถึงว่าแทนที่จะลงนะหลังจาก18นี่จริงๆตาม
ครับ
การคาดการณ์เดิมนี่มันจะเริ่มลดลงนะครับมันจะยังทรงตัวขนาดนี้อยู่เพราะว่ามีพายุใหม่นะครับในลูกที่15นี่เข้ามาบริเวณนี้พอดีนะครับ
อืม ครับซึ่งตอนนี้เนี่ย น้ำในแม่น้ำโขงคือลักษณะการไหลของเขาเนื่องจากว่าเขาเป็นแม่น้ำที่มีความกว้างของแม่น้ำมากนะฮะใหญ่มาก เวลาเขาไหลลงมาเนี่ย เขามันทำให้น้ำที่เป็นแม่น้ำสาขาเนี่ยรับน้ำเข้าไปด้วยหรือเปล่าครับคุณชวลิตหรือว่ามันปล่อยตามแม่น้ำโขงเลยต่างคนต่างบล็อกเลยอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
โอ้ถูกต้องเลยครับเพราะว่ามันเอ่อขึ้นนะ
ฮะ
ตัวแม่น้ำโขงก็เอ่อขึ้นย้อนเข้าไปนะครับอย่างเช่น
แม่น้ำสงครามนี่นะ
ในลำน้ำห้วยหลวงนะครับน้ำห้วยหลวงยังดีหน่อยนะที่โพนพิสัยนี่
ห้วยหลวง ผมที่สายอ๋อ
มีอาคารปิดปากแม่น้ำเพราะฉะนั้นน้ำโขงจะไม่ไหลย้อนนะครับแต่ลำน้ำสาขาสายอื่นสิครับทุกสายเลยครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หนองคายลงไปนะฮะบึงกาฬนครพนมธาตุพนม
อ๋อครับครับ ครับ อืม ครับ
พนมนี่ก็ดีอย่างนะลำน้ำก่ำนี่ก็มีอาคารปิดปากแม่น้ำแต่น้ำสงครามนี่เลยครับน้ำสงครามนี่จากท่าอุเทนนะฮะจะขึ้นไปถึงอำเภอศรีสงครามวานอนนิวาสอากาศอำนวยเลยนะครับ
สงครามไม่มี อ๋อสกลนครเลยนะฮะอืม
สกลนครนะคราวนี้พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บนี่วันที่19ฝนก็จะเริ่มตกแล้วครับ 19นี่
อ่า
จริงๆพายุจะขึ้นฝั่งที่ดานังนะครับแต่ฝนมันก็จะ
ดานังก็ใกล้ๆกันนี่ฮะ
มันใกล้ๆครับดานังกับเรียกว่าดานังกับนครพนมก็อยู่ใกล้กันนะฮะ
อ๋อ ไม่ไกลเลยไม่ไกลเลยอืม
เพราะฉะนั้นฝนตั้งแต่วันที่19แล้วครับ
ครับ
ที่19ก็จะเริ่มตกแล้วครับในเกณฑ์ที่เรียกว่าจะต่ำกว่า100มิลลิเมตรก็ตามนะฮะแต่วันที่20 21ตามมานี่100มิลลิเมตรกว่าขึ้นไปทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้น
อืม อ่า
ก็คนไม่ว่าจะเป็นน้ำอูนวานรนิวาสอากาศอำนวยศรีสงครามนะถึงท่าอุเทนเนี่ยครับที่เป็นลำน้ำสาขาเนี่ยครับ
ครับ
วันนี้ท่วมเท่าไหร่ก็ต้องบวกไปอีกประมาณ50เซนนะครับแล้วก็จะทรงตัวอยู่นานเนื่องจากว่าเป็นที่ลุ่มต่ำมากนะครับ
ครับ เออ
แล้วน้ำสาขาทุกสาขานะครับอันนี้ผมเอ่ยนี่ยกตัวอย่างเฉยๆนะครับทุกสาขาเลยครับ
คือคุณผู้ฟังต้องนึกภาพตามว่า
จะ มีน้ำเอ่อขึ้นมา
อย่างแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วแม่น้ำสาขาเขาจะไหลลงแม่น้ำเจ้าพระยาถูกไหมเจ้าพระยาไม่มากแต่ถ้าเกิดเขื่อนปล่อยน้ำมาในปริมาณมากปุ๊บเนี่ยน้ำมันจะย้อนกลับไปไหลเข้าไปไอ้พวกแม่น้ำสาขาทั้งหลายเนี่ยมันก็จะเอ่อขึ้นมาเรื่อยๆทำนองนั้นนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับจะเป็นลักษณะเหมือนกันเลยครับแล้ว
ครับ ทีนี้ ฮะ ทีนี้ผล
แล้วทรงตัวอยู่นานด้วยนะครับเพราะว่า
ครับครับครับ
ตัวลำน้ำใหญ่เองมัน
ยังไม่ลง
คงที่ฮะมันไม่ลงนะครับแรกทีเดียวก็คิดว่า
อืม
อันนี้จะลงแล้วนะครับ
ครับ
19 20 21ถึง25พอลงไปปุ๊บนี่ ลำน้ำสาขาต่างๆก็จะได้ระบายน้ำลงได้นะอันนี้พอฝนมาตกในพื้นที่นี้เลยนะครับในพื้นที่นี้เพียงแต่ว่าดีที่ว่ามันไม่ใช่ลูกใหญ่เหมือนอย่างนี้นะครับอย่างนี้นั่นเข้ามานี่เรียกว่าไต้ฝุ่นนะเข้าเวียดนามไต้ฝุ่นระดับ2นะครับอันนี้เองคิดว่าพอมาถึงเวียดนามก็คงเป็นพายุโซนร้อนเหมือนที่อย่างกรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งไว้นะครับ
อ่าใช่ใช่ ครับ อ่า ครับ อ๋อก็เบาฮะ อ่าครับทีนี้ระหว่างการเดินทางจากฟิลิปปินส์มาเวียดนามเนี่ยนะครับ มันจะมีปัจจัยอะไรบ้างไหมที่มันจะเสริมให้มันแรงขึ้นหรือว่าเบาลงได้บ้างเนี่ยคุณชวลิตครับ
ในระหว่างทางนะในระหว่างทางนี่
ในระหว่างทาง แวะกินอะไรบ้าง
คิดว่าจะสูงขึ้น
<laughs> สูงขึ้นนะครับ
นะครับสูงขึ้นเป็นระดับ น่าจะถึงไต้ฝุ่นนะครับ
ไต้ฝุ่น
น่าจะถึงไต้ฝุ่นระดับหนึ่ง
อันนี้คือในทะเลนะฮะในทะเลนะฮะอ่า
ในทะเล
ครับครับ
แต่คราวนี้พอจะขึ้นฝั่งนะครับมันจะมีตอนนี้นะครับที่กรมอุตุตามอยู่แล้วกรมอุตุบอกนะฮะก็จะมี มวลอากาศเย็นจากประเทศจีน
อ๋อ
มวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนี่ ดันลงมาเลยนะ
อ่าอ่าครับ
ไอการที่ดันลงมาเนี่ยมันก็อยู่ระหว่างสองพายุนี่เลยฮะอยู่ระหว่างปูลาซันที่
ฮะ
เข้าไปที่เซี่ยงไฮ้นะครับแล้วก็ต่ำลงมาเป็นกวางตุ้งนี่นะครับฮะของเราก็เหมือนกันนะเดิมนี่จริงๆจะไปในแนวทางของอย่างนี้เลยคือไปหลวงพระบางนะครับอันนี้ก็ถูก
อ่าครับ อืม
คิดว่ามวลอากาศเย็นนี้นะครับก็จะดันลงมา
ดันลงมาข้างล่างอืม
อยู่ที่นครพนมนะครับก็มีดีด้วยนะครับหมายถึงว่า
ครับ
ดีตรงที่ว่ากำลังมันจะอ่อนลงนะครับแทนที่จะเข้าแบบไต้ฝุ่นก็คิดว่าพอจะมาเข้าที่ดานังก็คงจะอ่อนตัวลงเนื่องจากว่ามวลอากาศเย็นนี่จะไปทำให้สลายลดกำลังลงได้นะครับ
อ่า ครับ อืมหายซ่าลงไปได้
ครับ
<laughs> ครับ
คราวนี้ มวลอากาศเย็นจากจีนอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวเพิ่งไว้ใจเลยฮะเอาเหรอฮะ
ถอยนะฮะบุกมาแล้วบุกมาเลยนะให้บุกมาช่วยกันดันไว้ด้วย
อ๋อ เอ๊ะ
ภาระจะได้ไม่มากนักนะครับก็
แต่ถ้าเกิดเข้ามา
ไป
ถ้าจีนเข้ามาอย่างนี้เนี่ยคุณชวลิตครับผมถามความรู้นิดหนึ่งแล้วทางใต้เรามันจะไม่หนักเหรอฮะ
ครับ โอ้ฮะใช่เลยครับภาคใต้นะฮะภาคใต้ฝั่งอันดามันความจริงภาคใต้ฝั่งอันดามันนี่เพียงแต่ขึ้นฝั่งที่ดานังนี่นะครับภาคใต้ฝั่งอันดามันระนองนะครับลงไปที่พังงาภูเก็ตตรังนี่นะครับตอนนี้ฝนมากแล้วนะฮะมันจะเพิ่มมากขึ้นอีกครับ
ใช่ใช่ ครับ อ๋อเพราะมันโดนดึงไปใช่ไหมฮะ
ฮะมันโดนชื้นเขาจะดึงนะฮะเขาจะดึงความชื้นจากทะเลอันดามันนี่ขึ้นมาฝั่งนะมาช่วยกันมารวมกันก็ทำให้ฝนตกทางฝั่งอันดามันมากขึ้นนะครับ
อืม ครับ อืม
ในตรงนี้ด้วยครับระยองจันทร์ตราด
อ่าอ่าอันนี้ก็รับจากอ่าวไทยไปอืม
ตั้งแต่วันที่ 19นี่เลยนะครับตั้งแต่วันที่19นี่ก็ฝนจะเพิ่มกว่าทุกวันนี้อีก
ครับ
ครับ
ครับเอ๊ะอย่างนี้ผมถามเผื่อประเทศเพื่อนบ้านเรานิดนึงแล้วทางกัมพูชาเนี่ยเขาไม่หนักเหรอฮะโขงก็ลงไปเยอะแล้วก็ฝนมาอีกเนี่ย
อ๋อกัมพูชาจะไม่หนักครับเพราะว่าในส่วนที่ตัวพายุนี้ก็จะเป็นเพียงขอบนะ
อ๋อ
ขอบที่จะลงไปถึงเพราะฉะนั้นเขาฝนตกแบบสบายๆนะเรียกว่า
แบบเหมือนหน้าฝนธรรมดาเนี่ยนะฮะ
รับน้ำเข้านาได้สบายอ่างเก็บน้ำก็รับน้ำได้สบายนะครับ
อ่า ครับครับ
ส่วนที่เรียกว่าความชื้นที่ถูกดึงจากทะเลอ่าวไทยก็จะไปติดอยู่แถวเรียกว่าทางตอนใต้นะสีหนุวิลอะไรอย่างนี้บ้างนะครับซึ่งก็จะไม่มากนะจะไม่มากครับ
ฮะฮะ ครับ อ๋อเพราะเขาจะไปเจอภูเขาที่จันทบุรีตราดใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับจันทบุรีตราดของเราเนี่ยมัน
มันก็ จะไปหนักตรงนั้นอืม
มีเขาที่เรียกว่า ความชื้นขึ้นมาก็รับไว้เต็มๆเลยฮะ
ฮะ ครับครับ
โอบอุ้มไว้แล้วก็ตกบ้านเรานะฮะไอ้ที่จะข้ามไปถึงศรีโสพลนี่ก็นิดหน่อยครับ
อบอุ้มนะฮะ <laughs> มันก็เหมือนฝั่งเมืองกาญไหมครับคุณชวลิต
ครับใช่ครับใช่
ใช่ไหมฮะฝั่งนู้นนี่รับน้ำเต็มๆเลยของเราไม่ค่อยมี
ฝั่งเมืองกาญ ใช่ครับฝั่งเมืองกาญจริงๆอิทธิพลของ พายุหมายเลข15นี้นะครับ
<laughs> ครับ
15ฮะก็เรียก15ไว้ก่อนเพราะเขายังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับ
อ๋อ
ก็ทำให้เรียกว่าอันดามันขึ้นมาทั้งแถบ แต่ว่าที่ประจวบนี่ก็จะถูกพม่ารับไปนะรับไป
อ่าพม่ารับไปฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ก็จะฝนตกแบบสบายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นประจวบเพชรบุรีกาญจนบุรี
อืม ครับ
ขึ้นไปถึง พบท่าสองยางแล้วก็ไปถึง แม่ฮ่องสอนเนี่ยครับก็จะฝนตกแบบสบายๆนะครับ
ฮะ
เชียงใหม่ตอนล่างก็สบายแต่ว่าเชียงใหม่ตอนบนเนี่ยครับ
เอาอันนี้ ตอนบนอืมอืม
วันที่20 21ก็จะรับฝนด้วยนะครับ
ครับเพราะฉะนั้น
น่านสิฮะ น่านนี่วันฮะ
น่านทำไมครับ
ก็จะรับฝนด้วยครับวันที่19
อ๋อ
20 21เนี่ยครับก็ตัวพายุจะเข้าไปจริงๆที่น่านวันที่21นะครับแต่กองหน้าจะเข้าไปแล้วนะครับ20นะฮะก็จะเริ่มมีฝนตกคราวนี้น่านตอนบนก็คงนึกออกนะครับว่า
ครับ อืม ครับครับ
ตั้งแต่ท่าบางผามาถึงอำเภอเมืองก็น้ำเยอะ
อ่า
สองครั้งแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่สามที่
สามที่ฮะเอาสองครั้งสองครั้งใช่อืมอืมครับ
มีน้ำมามากนะครับ
ครับเพราะฉะนั้น
แต่ว่าไม่ต้องห่วงอ่างเก็บน้ำเขื่อนสิริกิติ์เก็บไว้ได้หมดนะครับ
<laughs> เดี๋ยวคุณผู้ฟังต้องเข้าใจว่าน้ำส่วนหนึ่งเนี่ยมันไหลไปประเทศเพื่อนบ้านนะฮะไปลงแม่น้ำโขง
ใช่ครับมันแบ่งสองส่วนนะครับ
ใช่ไหมฮะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะลงน่านลงน่านก็มาลงสิริกิติ์สิริกิติ์รับได้สบายๆไม่มีปัญหานะครับ
ครับ รับได้สบายครับ
อ่าครับ
แล้วส่วนที่สุโขทัยก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่า ฝนตกที่แพร่กับที่พะเยามีนะครับแต่ตอนนี้ปริมาณน้ำลงไปแล้วนะครับลงไปอยู่ต่ำกว่าตลิ่งมากแล้วก็อาจจะมีแถวๆบางระกำของพิษณุโลกแล้วก็สามงามของพิจิตรนะครับก็จะมีน้ำเพิ่มขึ้นอีกครับ
ครับ อ๋อ พิษณุโลก ครับ อ๋อครับทีนี้ถ้าเกิดฝนมันมาตามแนวนี้เนี่ยนะครับตามแนวนครพนมสกลนครมาตามสายถนนนิตโยเลยแล้วกันผมใช้คำนี้ <laughs> เขามาตามนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยส่วนหนึ่งเขาจะต้องสูญเสียกำลังไปที่ภูพานด้วยฮะ
<laughs> ใช่ครับอย่างภูเขาสูงนี่ก็จะถูกดันไว้
ภูพาน อ่าครับ
กั้นไว้แต่ว่าเพราะ
กั้นไว้
สกลนครนี่มันอยู่ข้างภูพานนะฮะมันไม่ได้ถูกภูพานบังนะครับถ้าภูพาน
ใช่ใช่ใช่ อยู่ด้านรับฝนเลย
ด้านฝนเลยนะครับรับฝนแล้วจริงๆพอเขาก็มีกำลังพอเนื่องจากว่าเขาเป็นพายุที่มีแรงนะฮะ
ครับ
มีแรงการเคลื่อนตัวเพราะฉะนั้นเขาจะข้ามภูพานมาได้พอข้ามภูพานมาได้เนี่ยครับก็
อ่า
เรียกว่าแถวตอนบนของกาฬสินธุ์แต่เป็นส่วนดีนะครับก็มาเติมน้ำให้
ฮ่า เติมน้ำให้ใช่
อ่างเก็บน้ำลำปาวนะครับผมอยากให้ไปถึง
อ๋อ
แถวขอนแก่นด้วยนะครับว่าจะได้ไปเติมอุบลรัตน์อุบลรัตน์ยังน้ำน้อยอยู่เลยครับ
ครับครับ น่าจะไปได้นะฮะดูท่าทางถ้ามาขนาดนี้แล้วก็น่าจะได้ไหมฮะ
คิดว่าไปถึงแต่เป็นรัศมีขอบๆนะครับเพราะ
ฝน อ่าครับครับ
เวลามาถึงหนองคายแล้วจะเงยขึ้นไปทางเหนือก็ไปน่านตอนบนนะครับเพราะฉะนั้นเลยเองก็ยังฝนตกไม่มากเลยครับจังหวัดเลยนะฮะจังหวัดเลยจะตกไม่มากก็แต่ว่าก็มีฝนตกมากเรียกว่าได้พอดีพอดีแล้วกันนะฮะก็ขอนแก่นก็คงจะพอดีพอดีเติมน้ำในอ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์นะครับกาฬสินธุ์ก็เติมน้ำได้ครับขอนแก่นตอนบน
อ๋อ ครับ จังหวัดเลยอืม ครับครับ ขอนแก่นตอนบนนะฮะ ครับ
กาฬสินธุ์ตอนบนนะเพราะฉะนั้นลำปาวก็จะรับน้ำได้ดีอุบลรัตน์นี่ก็จะได้รับน้ำแต่ว่าก็ยังน้อยไปหน่อยฮะอยากได้มากกว่านี้สำหรับอุบลรัตน์นะครับ
ครับ อ่า โอ้แต่ ผมเป็นห่วงศรีสงครามเนี่ยนะครับมันจะหนักไหมครับเพราะว่าของเดิมนี่ก็เต็มอยู่แล้วกว่าจะระบายทันนี่แต่โชคดีที่ก็เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำแล้วแบบมันก็เลยทำให้อาจจะผลกระทบไม่มากเท่าไหร่นักเนี่ย
ใช่เลยครับ ใช่เลยครับ ก็ เรียกว่าแทนที่น้ำจะเริ่มลดลงก็จะไม่ลดแล้วนะครับ
อ่าครับ
ไม่ลดแล้วก็จะมีฝนมาเติมอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังว่าใครที่อยู่ที่ลุ่มต่ำแต่ว่าเขาเองเขาก็พื้นที่ชุ่มน้ำเขาจะพอรู้ตัวนะเพียงแต่ว่ายกของให้สูงขึ้นอีก50เซนติเมตรนะครับเพราะว่า
เติมอีกอืม อ่าใช่ใช่ อ่าครับ
19 20 21นี่ก็ จะมีฝนตกหนักอะครับ
อ่าครับเอาเป็นว่านี่คือสิ่งที่เราจะต้องเจอกันนะครับตอนนี้เดี๋ยวถ้าเกิดมันมาลูกนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะมาถึงน่านแต่ว่าจะเข้าเชียงรายเข้าพะเยาหรือเปล่ายังตอบไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ก็เข้าครับจะทะลุออกไปถึงย่างกุ้งครับ
แต่ พม่า อ๋อครับครับ ครับ
เพราะฉะนั้นแต่เรียกว่าตอนนั้นกำลังมันก็เป็น depression ธรรมดาแล้วนะฮะก็
ฝนตกธรรมดา
ฝนตกฝนตกประมาณ
อ๋อ
แต่ก็ถึง100มิลลิเมตรอยู่นะครับประมาณ 80ถึง100มิลลิเมตรนะครับที่จะตกบริเวณเชียงรายนะเชียงรายก็
ครับครับ เชียงรายอืม
บริเวณที่เพิ่งทำความสะอาดไปแม่สายอะไรอย่างนี้นะครับแต่ก็
แม่สายตัวเมืองอะนะฮะอืม
อยู่ในเกณฑ์ประมาณ100มิลลิเมตรนะครับที่วันที่21แล้วก็22 ครับ
ครับ ครับ ครับ
รวมทั้งเชียงใหม่ตอนบนหมายถึงว่าฝางกับแม่อายฝางกับแม่อายนี่ก็ท่วมมาแล้วนะฮะทำความสะอาดไปเรียบร้อยแต่ว่า20
ติดเชียงรายนะฮะ อืม
21นะก็จะมีฝนตกอีกครับ
ครับเอาแล้วอย่างที่พะเยาวันนี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
พะเยานี่มันฝนตกเฉพาะที่นะเฉพาะที่ฮะปริมาณสูงนะครับก็เลยท่วมไปเนื่องจากว่าจริงๆไอ้ตัวลำน้ำอิงเนี่ยมันมีน้ำเยอะมาตลอดนะครับลำน้ำมากเพราะว่าตัวลำน้ำอิงนี่คดเคี้ยวมากกว่าจะไหลไปถึงอำเภอเทิงเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น
เฉพาะที่ใช่ไหมฮะ อืม เชียงรายอืม
น้ำที่ไม่ว่าแม่สายจะระบายลงไปหมดแล้วนะครับแล้วที่แม่น้ำกกเชียงรายจะระบายลงไปมากแต่ยังไม่หมดนะครับน้ำอิงก็เช่นเดียวกันนะจะเหลือเรียกว่าปริ่มตลิ่งอยู่นะครับตั้งแต่เรียกอำเภอเมืองไปถึงอำเภอเทิงนะครับ
ครับ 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 ฮะฮะอำเภอเมืองพะเยาเนี่ยฮะ
ครับ
อ๋อเขาน้ำเขาไหลไปทางตะวันออกเหรอครับออกเทิงแล้วก็ไปลงแม่น้ำโขงเหรอฮะ
เมืองพะเยา น้ำไหลขึ้นเหนือครับแม่น้ำอิงนี่ไหลขึ้นเหนือครับจาก
อ๋อ ครับครับครับ
พะเยาขึ้นไปอำเภอเทิงแล้วก็ ไปไหลลงปากอิงที่ใกล้ๆกับเชียงของครับ
อ่าครับอ๋อผมเพิ่งรู้นะฮะแสดงว่า น้ำเดี๋ยวคนกรุงเทพจะไปตื่นตกใจว่าเดี๋ยวน้ำมันจะลงมาทางแม่น้ำยมอีกไม่ใช่นะ
อ๋อไม่ครับจะไหลไปเมืองเทิงครับไหลไปเมืองเทิงแต่มีส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ
ส่วนหนึ่งก็จะไหลมาแต่ว่าเนื่องจากว่าส่วนตอนล่างนะตอนล่าง
อ๋ออีกนิดเดียว อืม
ฝนตกไม่มากแล้วครับ
ครับ
จะไปตกมากที่พะเยาตอนบนครับ
ครับเอ๊ะผมสังเกตอย่างนี้คุณชวลิตอย่างตอนนี้เนี่ยอย่างวันนี้เลยเนี่ย
20 21นี้นะครับ
ได้ข่าวมาว่าทางแถบภาคเหนือเนี่ยเขาก็ตกนะฮะตกหนักเลยนะตกแบบตกหนักแต่ว่าตกไม่นานและตกเฉพาะที่ผมจำได้ว่าเราเคยคุยกันไหมครับว่ามันเป็นเรื่องของปรากฏการณ์ไอลานิญาที่เราคุยกันเนี่ยใช่ไหมฮะ
ครับ อันนี้จะเกี่ยวพันกับเรื่องโลกร้อนครับเพราะว่า
โลกร้อนนะอ๋อ
ลานิญาจริงๆยังไม่มามีอิทธิพลครับลานิญาก็จะเป็นเดือนตุลาคมนะครับแล้ว
อ่าอ่าอ่า ครับ โอ้ยังไม่มาอีกเหรอฮะ
ส่วน ยังไม่มาเลยครับเลื่อนมาหลายครั้ง
เอาเลื่อนเลย
ครับ แล้วกำลังก็อ่อนลงด้วยนะครับแทนที่จะเป็นระดับ-2หรือ-1อะไรอย่างนี้นะครับ
ครับครับ
ก็จะไม่แรงเท่าไหร่แล้วนะครับตัวลานิญาแต่คราวนี้ภาวะโลกร้อนเนี่ยครับทำให้ฝนตกเฉพาะที่เป็นหย่อมปริมาณมาก
อืมอืม อืม เป็นหย่อมอืม
เหมือนที่พะเยาเนี่ยครับตกเฉพาะที่นะครับแล้วไปตกไอตอนที่เขามีน้ำเต็มแม่น้ำอิงอยู่แล้วเนี่ยครับลำน้ำสาขาก็ไหลไม่ลงก็ท่วมเลยนะครับนะ
อ่าครับ ครับ
เลย
มหาวิทยาลัยพะเยานี่เขาอยู่บนเขานะฮะหลังมอนี่เป็นภูเขาสูงเลยใช่ไหมฮะถ้าจำไม่ผิดเนี่ย
ใช่ครับในส่วนเชิงเขานี่มันจะท่วมเร็วนะท่วมเร็วเรียกว่าฝนตกท่วมเลยแล้วก็ถ้าหากว่าไปตกเฉพาะที่เอาเรานึกถึงภูเก็ตก็ได้ครับ
อ๋อ ใช่ อ่าครับครับ
ถ้าเป็นลักษณะเชิงเขานะฮะภูเก็ตไม่ว่าจะเป็นกระทู้ถลางนี่นะครับฝนตกเข้าไป200ถึง300มิลลิเมตรนะครับ
อืม โอ้โห
แต่ตัวพะเยานี่ไม่ถึงนะครับตัวพะเยา100กว่ามิลลิเมตรเพียงแต่ว่ามันตกเทลงมานะเทลงมาในที่เดียวนะในที่เดียวบริเวณที่เดียวนั้นพอเป็นจุดอ่อนปุ๊บนะครับก็จะถูกท่วมทันทีเลยนะครับจุดอ่อนก็ได้แก่เชิงเขานะเชิงเขาถ้าลงไปในลำน้ำแล้วก็อยู่ที่ลุ่มต่ำของลำน้ำนะครับเรียกว่าตัวใกล้ๆน้ำอิงเนี่ยครับก็จะน้ำเอ่อขึ้นมาด้วยครับ
ครับ อืม ครับ อ๋อด้วยความที่ลักษณะภูมิประเทศมันเป็นภูเขาแล้วก็ มันถูกบีบให้น้ำเนี่ยมันไหลลงมารวมกันมันก็เลยไหลด้วยความเร็วหรือเปล่าฮะ
ครับใช่ฮะไหลมาอย่างเร็วแต่คนนี้พอไหลเร็วนะแทนที่จะระบายลงน้ำอิงได้เร็วน้ำอิงมีน้ำมากครับ
อ่ามันก็เอ่อล้นขึ้นมาอีก็
ก เลยระบายลงได้ช้าด้วยนะครับก็สองแรงบวกเลยครับ
เออ ครับเนี่ยครับมันผมไม่เคยเห็นภาพอย่างนี้เกิดขึ้นมาก่อนเลยนะฮะคุณชวลิตในภาคเหนือของเราที่มีปรากฏการณ์อย่างฝนตก5วันคราวนั้นแล้วก็ แพร่น่านใช่ไหมฮะโดนไปเสร็จแล้วปุ๊บก็มาตกทีนี้ตกหนักจากยางงีอีกเนี่ยที่เชียงรายแม่สายก็โดนไปแล้วก็เดี๋ยวจะมาอีกพะเยาก็โดนตามมาเนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์อะไรฮะอย่างนี้
ครับ ครับ คืออันนี้นี่เกี่ยวพันนะครับคือยังพูดได้ไม่เต็มปากเพราะว่าต้องอาศัยงานวิจัยอีกมากนะครับแต่ว่าเกี่ยวพันกับเรื่องโลกร้อนนี่ค่อนข้างแน่นอนนะครับ
ครับครับ อ่าฮะ
ตั้งแต่ปี2564เป็นต้นมานะครับ
ครับ
จะสังเกตเห็นว่ามีฝนตกเป็นหย่อมรุนแรงอย่างนี้นะครับ
อืม
ตอนนี้ที่เชียงใหม่ก็มีมาแล้ว2ครั้งนะครับ
อ่า
เดือนพฤษภาคมก็ที่จอมทองนะครับพอเดือนปลายเดือนสิงหาคมนะก่อนที่อย่างนี้จะมาเนี่ยครับก็
ครับ
ตกที่แม่แตงฮะ
แม่แตงอืม
250มิลลิเมตรฮะทั้งสองครั้งเลยนะครับซึ่ง250แล้วไม่มีพายุอะไรไม่มีร่องความกดอากาศต่ำอะไรเนี่ยนะครับอันนั้นเป็นเรียกว่า
โอ้โหครับ ครับ
น่าจะเกี่ยวพันกับเรื่องโลกร้อนนะครับ
อืมอืม มีใครกำลังศึกษาอยู่ไหมฮะ
ที่บึงกาฬ ใช่ครับ บึงกาฬเองก็เคยตก250มิลลิเมตรมาแล้วแต่ตกวันเดียวนะฮะแล้วตกโดยที่ว่าไม่มีน้ำมากก็เป็นจังหวัด
วันเดียวอืม อ๋อ
ที่นะในช่วงเดือนสิงหาคมนั้นนะครับ
ครับ
คล้ายๆกับ ภูเก็ตเรื่องเดียวภูเก็ต ก็เป็น คือเชิงเขาก็ถูกท่วมแน่นอนนะครับเวลาตกแต่ภูเก็ตนี่ตั้ง350มิลลิเมตรนะครับ
ครับ โอ้โห
เยอะมากเยอะมากวันเดียวเลยนะครับ
ครับอ่ะได้ความรู้เยอะเลยวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวการหน้าคุยกันใหม่ครับขอบพระคุณมากนะครับคุณชวลิตครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับคุณศิริพัฒน์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ คุณชวลิตจันทรรัตน์นะครับกรรมการบริษัททีมกรุ๊ปแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำนะครับในช่วงเล่าข่าวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับจะเป็นช่วงเล่าเรียงเรื่องราวของ ครอบครัวยุคใหม่นะครับที่ยอมลงทุนเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของลูกนะครับเป็นอย่างไรพูดคุยกับรองศาสตราจารย์นายแพทย์อดิศักดิ์ ผลิตผลการพิมพ์ผู้อำนวยการสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวมหาวิทยาลัยมหิดลในช่วงเล่าเรียงนะครับส่วนคำถามวันนี้เราถามคุณผู้ฟังว่าเงินฝากเผื่อเรียก Protect Life Plus นะครับซึ่งเป็นทั้งเงินออมแล้วก็ วงเงินคุ้มครองอุบัติเหตุ โดยจะให้วงเงินในการคุ้มครอง ไม่เกิน 20 เท่าของยอดเงินฝากที่คงเหลืออยู่ในบัญชีเนี่ยนะครับ เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษนี้เป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินคำถามคือหมดเขตรับฝากเมื่อไหร่นะครับหมดเขตรับฝากเมื่อไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจ ชื่อว่า รายการเล่าสู่กันฟังมีคำว่ารายการอยู่ข้างหน้าด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ